สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับเป็น Stallion นะครับผม Makina 250 นะครับ เป็นทรง Tracker นะครับ เดิมๆเลยคันนี้ สภาพเดิมๆโรงงานนะครับ สวยมากสภาพป้ายแดงนะครับผมเลขไมล์แค่ 2,000 นะครับกิโลเมตรแท้ๆนะครับรถสายเจาะจริงๆคันนี้ ท่อเดิมๆนะครับล้อยางเดิมๆสวยๆเงาๆนะครับยางหน้าหลังดอกเต็ม เบาะเดิมสวยๆนะครับ ฝาข้างเดิมชุดสีสวยนะครับ เป็นสีเขียวเดิมโรงงานนะครับ สีตรงเล่มเลยนะ กิ๊บๆนะครับไร้ริ้วรอยเลย สีสวยมากสว่างมาก ดูความสวยใสของเครื่องยนต์นะครับ ใหม่กิ๊บเลยนะครับคันนี้ ใครได้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ออกใหม่คันนี้นี่หลายหมื่นมากนะครับ 7-8 หมื่นนะครับ คันนี้เหลือแค่ 30,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ดูเลขไมล์นะครับ นี่ครับดูแฮนด์บาร์นะครับแฮนด์บาร์สวยๆเลยนะ คันนี้เลขไมล์วิ่งมาเพียงนะครับ 2,000 นะครับ สักครู่นะครับติดแสง 2,041 กิโลเมตรแท้นะครับผม รับประกันให้เลยนะครับว่าเลขไมล์แท้แน่นอน เครื่องยนต์ดีนะครับผมไม่มีดังไม่มีควันนะครับ เดินเบานิ่งๆนะฮะขับขี่ใช้งานได้เลย ไมล์แค่ 2,000 โลนะครับใช้ได้ไปคุ้มแน่นอนนี่ดูจานเบรกนะครับ รอยนี่ยังไม่มีเลยนะครับ ยังเป็นแบบใหม่ๆอยู่เลยเอาเป็นว่าคันนี้สภาพป้ายแดงเลยนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ ราคาเงินสดนะครับอยู่ที่ 33,900 บาทนะครับมีพร้อมเล่มเอกสารครบเลยนะ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อ add ไลน์เบอร์โทรด้านบนมาได้เลยครับ